Go, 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 go.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับนี่มี มาสอนทำนะครับ วันนี้มาสอนทำมีของมานะครับ ก็วันนี้จะมาสอนทำโยเกิร์ตนะครับ แบบฉบับทำเองนะครับ แบบฉบับบ้านๆทำง่ายๆนะครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับ คืออะไรนี่นะครับ โยเกิร์ตนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็น น้ำตาล 0% นะครับ แต่ว่าก็มีแคลอรี่นะครับที่ 60 แคลอรี่นะครับ น้ำตาล 5 นะครับ 5 กรัมนะครับนั่นไหนบอก zero น้ำตาล zero เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับ มันมีโปรไบโอติกนะครับ แล้วก็ส่วนนมนะครับ จริงๆแล้วผมซื้อยี่ห้อเนาะจะถูกกว่านี้ แต่ว่าวันนี้มันไม่มีหมดนะครับ ก็เลยได้ยี่ห้อนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับผมไม่เอาไขมัน 0% เนาะเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องไขมันเรื่องแคลอรี่นะครับ ไขมันเป็นไขมันดีนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาเลยนะครับ แคลอรี่สูงหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าตีแล้วแกลลอนนี้นะครับ 2 ลิตรนะครับ แคลอรี่140คูณ10 ก็ 1,400 อันนี้ 1,400 ถ้าเกิดว่าเป็นไขมัน 0% ก็จะเป็น70คูณ10นะครับ ก็คือ 700 นะครับ 2 ลิตรเหมือนกันนะครับ แต่เราไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ได้กินวันเดียวหมดนะ ในส่วนของโยเกิร์ตนะครับ อ่ะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำกันก่อนนะครับทำง่ายๆแบบฉบับพ่อบ้านลดน้ำหนักนะครับ ทำง่ายๆเลยนะครับสำหรับการทำโยเกิร์ต นะครับ เดี๋ยวดูปริมาณนะครับ ปริมาณในส่วนโยเกิร์ตอันนี้เท่าไหร่ 135 นะครับ อันนี้ตก 15 บาท อันนี้ 95 บาทนะครับ 2 ลิตรนม โยเกิร์ตตรงนี้ 135 กรัมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าตีว่า ผมทำ2 ลิตร ได้โยเกิร์ต 2 ลิตรนะครับ อันนี้ 15 บาท เท่ากับว่าอันนี้ 10 ถ้วยนะครับ 10 ถ้วยก็ 1,300 กรัม เท่ากับว่าเราทำโยเกิร์ตตัวเนี้ย กำไรกว่านะครับ ได้เยอะกว่านั่นเอง นะครับ ก็เยอะกว่าอยู่พอประมาณเนาะ135 นะครับอุ้ยอีก 4-5 ถ้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าครับ ว่าผมมีวิธีการทำยังไงนะครับ ง่ายๆ เพื่อนๆทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะนำนมมาต้มในหม้อก่อนนะ ครั้งนี้ผมเอาหม้อเล็กดีกว่านะครับ นี่หม้อนี้ใส่พอนม 2 ลิตรนะครับ มาเดี๋ยวเราใส่นมไปในหม้อกันเลยนะครับ วิธีการต้มของผมนะครับ ก็จะต้มไม่ให้เดือดนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ให้เดือดแบบเดือดมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไขมันมันจะแตกตัวเนาะนะครับ แล้วก็ใส่นมลงไปเลย 2 ลิตรนะครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับแกลลอนแล้วก็เก็บ ยังคิดอยู่นะครับแกลลอนไปทำอะไรได้มั่ง เสียดายเหมือนกันเนาะ นะครับอ่ะนะครับเห็นไหมเกือบเต็มเลย เดี๋ยวเราก็นำไปต้มนะครับ ปกติเลยนะครับเปิดไฟแรงได้นะครับเปิดไฟแรงได้นี่มีกระทะอยู่ด้วยนะ นี่นะครับ อึ๊บโอ้โหตั้งตั้งตั้งเลยครับ เปิดไฟก่อนนะครับตอนนี้ ผมเปิดไฟแรงตอนแรกนะครับแล้วรีบให้มันร้อนนะครับร้อนแล้วก็ให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับสักนิดนึง นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะยกลงมานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนมันเดือดกันเลยดีกว่าครับ อ่ะนี่ครับผมจะต้มเดือด ประมาณนี้นะครับให้มันร้อนขึ้นมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตั้งไฟอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึง มันจะขึ้นหน้าไข่ไงครับเราตักออกเลย นะครับเดี๋ยวผมหาช้อนก่อน เพื่อที่จะตักเอาด้านหน้ามันออกนะ เนี่ยครับที่มันเป็นไข่แบบเนี้ยอยู่ประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีนะครับเมื่อกี้ผมต้มประมาณ10 นาที นะครับเดี๋ยวผมจะประมาณนี้เดี๋ยวผมยกลงก่อนนะมันจะขึ้นฟองนะครับตอนนี้ สาเหตุที่ต้องต้มเพราะอะไรนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวเราใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะครับเชื้อมันจะได้เดินเร็วเดินดียิ่งขึ้นนะครับนี่ใส่ไปเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ใส่ไปเลยตักออกนะครับตักฟองออก ตักฟองออกเพราะว่าเดี๋ยวเราทำโยเกิร์ตมันได้สวยงามเนาะอ่ะเดี๋ยวผมค่อยตักนะครับเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนค่อยตัก ตอนนี้คนนิดนึงนะครับเดี๋ยวด้านล่างไหม้ ผมลืมเลยเมื่อกี้ไปล้างจานนะครับ ลืมมาคนเลยไม่รู้ก้นไหม้หรือเปล่านะครับน่าจะไม่ไหม้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปิดแก๊สเลย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูประมาณไหนโอ้โหหนักครับ2 ลิตร2 ลิตร หนักอยู่หนักอยู่นะครับมาดูกัน ประมาณไหนนะครับนี่ไม่ได้เดือดแบบพล่านนะครับ ประมาณนี้ขึ้นฟองแบบนี้นะครับนี่ โอ้ผมลืมไปเดี๋ยวต้องรอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยตักไข่บนหน้าออกนะครับเดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมวางไว้อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง นะครับแล้วลองดูเอานิ้วจุ่มๆดูนะครับถ้านิ้วจุ่มลงไปได้เนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้แล้วความร้อนใช้ได้แล้วนะครับหลังจากรอโยเกิร์ตนะครับ ไอ้นมต้มนะครับให้มันเย็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาดูกันนี่นะครับมันจะขึ้นด้านบนอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะตักด้านบนออกนะครับ เดี๋ยวผมหาถ้วยก่อน ตักออก นี่ครับ ด้านบนจะเป็นไข่แบบนี้นะครับ เราตักออกเลย นะครับ ผมตักฟองออกด้วยนะ นี่แบบนี้นะครับ นี่ผมทิ้งไว้นานเกินไปด้วยเนาะ นะครับ จริงๆเอาอุ่นๆนะครับ แล้วก็ใส่ตัว อ๋อ ยังพออุ่นๆอยู่นะครับ ยังพออุ่นอยู่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่โยเกิร์ตเข้าไป นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจากนั้นเราจะใส่ตัว โยเกิร์ตตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเคครับ มาดูกันต่อนะครับ ผมจะใส่ตัวโยเกิร์ตเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ อุ่นๆอยู่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำโยเกิร์ตใส่ โอ้ย เปิด กระจุยกระจายเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้ว2ลิตรนะครับ ผมจะใส่ประมาณสัก เอาสัก3ช้อนก็ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดู ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ไม่รู้ช้อนโต๊ะหรือเปล่าครับ ใส่โดยประมาณนะครับ 1 2 3 ไปเลย นะครับ อีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ จะเหลือต่อถ้วยอยู่ประมาณนี้นะครับ นิดนึง คนครับ หลังจากนั้นเราคนเลย ให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ในตัวของ ผมซื้อ Tupperware มานะครับ เดี๋ยวใส่ Tupperware เลย อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แม่มันก็เกือบหมดเลยนะ คนให้เข้ากันดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีทริคนิดนึงนะครับ ในการที่เราจะหมักเชื้อให้มันเดินดีเนาะ เราอย่าไปโดนมันนะครับ ให้วางไว้พื้นที่นิ่งๆนะครับ ระยะเวลา 6-12 ชั่วโมงนะครับ แต่ทางที่ดีผมแนะนำว่า 12 ชั่วโมงนะครับ ในการทำโยเกิร์ต นะครับ มันจะขึ้นเซตตัวอย่างดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ คนได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ในตัวภาชนะของเราเลย นี่ภาชนะ เฮ้ยผมว่าจะใส่ได้ มันจะ ล้นไหมเนี่ย นะครับ ลองดู โห พอดีเลยครับแม่ผมนี่เก่งจริง นะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรา ล้าง หม้อกันนะครับ มันก็จะมีฟองขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็ตักออกได้ เพื่อความสวยงามของตัวโยเกิร์ตเราเนาะ แต่ถ้าไม่ตักก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะทำง่ายกว่านี้นะครับ ไม่ต้องต้มนมก็ได้นะครับ ที่เรานำนมไปต้มนะครับ เพราะว่าอยากจะให้เชื้อมันเดินดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะไปใส่ไว้ในตู้กับข้าวนะครับ นี่ผมตักฟองออกไปนะ ผมเอาฟองออกให้หมดนะครับ เพื่อความสวยงามของตัวโยเกิร์ตเรานะ หอมใช้ได้นะครับนี่ นะประมาณนี้นะครับ เหลือบ้างนิดๆหน่อยนะครับ ตามขอบไม่เป็นไร เวลามันเซ็ตตัวมันจะได้ไม่มีฟองนะครับ จะเนียนสวยงาม ประมาณนี้นะครับ นี่ได้ละ นะครับ เดี๋ยวเราเอาฝามาปิด แล้วก็เก็บใส่ตู้ กับข้าว ฝาปิดแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่ปิดสนิทนะ ผมเอาให้ดูนะครับ ใส่ตู้ไหนนะ เห็นไหม ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ ใส่ตู้นี่ครับ ตู้กับข้าวของเราเนี่ยแหละ ตู้ธรรมดา ฮึบ โอ้โห ผมตั้งกล้องแล้ววางไม่ได้ เดี๋ยวนะ ผมขยับก่อน เดี๋ยวหกพอดีอดกินพอดีนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ผมจะปิดไว้ข้างนึงดีกว่า ปิดไว้2มุมนะครับ นี่ครับ เราก็ไม่ได้ปิดสนิทมากเนาะ นะครับประเยอะไว้หน่อย ดึงกล้องออกมาครับเดี๋ยวโดนโยเกิร์ตหกหมดเลย นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู เป็นรูปแบบนี้นะครับเราก็ใส่ตู้เสื้อผ้าใส่ตู้กับข้าวสิโอ้โหพูดผิดนะครับใส่แบบนี้เลยนะครับทิ้งไว้คืนนึงนะครับตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ2 ทุ่มแล้ว นะครับพรุ่งนี้ก็12 ชั่วโมงนะครับใช้ได้ นะครับก็7 โมง8 โมงนะครับก็ใช้ได้แล้วโยเกิร์ตของเราจะขึ้นเซตตัว หลังจากนั้นเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนี้ครับผมใส่ตู้กับข้าวแบบนี้เลยป้องกันแมลงป้องกันอะไรต่างๆด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโยเกิร์ตที่ทำนะครับ อันนี้ผมแช่กลางวันไปนะครับเมื่อเช้าจริงๆมันได้7 โมงเนาะ เนื้อเป็นยังไงนะครับเมื่อเช้าตักไปแล้วนะครับอันนี้เป็นข้าวโอ๊ตนะครับที่เราจะมาใส่ในโยเกิร์ตเนาะนี่นะครับอันนี้ข้าวโอ๊ตนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับเป็นโยเกิร์ตนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อกันเป็นยังไงนะครับนี่ นะครับเนื้อก็เป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของน้ำใสๆก็เป็นในส่วนของโปรตีนนะครับ วิธีกินนะครับเราก็ใส่ไปในข้าวโอ๊ตแบบนี้เลยนี่นะครับ แบบนี้เลย ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็คลุกให้มันเท่ากันนะครับให้มันเข้ากันเนาะ นะครับให้ดูใกล้นะครับ
กินแล้วก็ นาวย่าเห็นนายชอบกินไอ้นี่ ย่าเห็นนายชอบกินไอ้ เรียกบัวมาตะโกนเรียกบัว
คุณปู่คะ กินข้าวค่ะ
นี่ครับอาหารเช้านี้ก็ วันนี้ทำโยเกิร์ตไว้แล้วนะครับก็เป็นข้าวโอ๊ตผสมโยเกิร์ต แล้วก็ใส่โบฮิมะนะครับแล้วก็มีส้มอีก4ผลนะครับ ข้าวเช้าวันนี้นะฮะโอเคครับ